ผมปุณกินฟินเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมา พาเที่ยว ตลาดน้ำลำพญากันนะครับ
ตอนนี้เราต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ตลาดน้ำลำพญา ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตลาดน้ำ ไปเลย
นี่คือร้านของยายผมเองครับ
วันนี้ยายมาขายของที่ตลาดน้ำลำพญานะคะ บรรยากาศในร้านนะ มะนาวคุณตาค่ะ มะนาวคุณตา อันไหน อันนี้เหรอ โอ้ นี่ยายทำเหรอ สวยจังเลย คุณยายฝากร้านหน่อย ฮะ อยู่แถวไหนคะเนี่ย ทางเข้าทางลงแพใช่ไหมคะ โอเค แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ตลาดน้ำลำพญาค่ะ ปูนชอบเปล่า ว้าว ร้านเยอะเลย อร่อยอะคะ หมูน่ารัก ไหนครับ ตอนนี้เรากำลังเดินชมบรรยากาศอยู่ใช่ไหมคะปุณ คุณชอบอะไรอ่ะ ขนมเปล่า
เดี๋ยวไปหาชิมกันเลย
น่ากินเนาะ ว้าวว้าว พี่ปันกินอะไรดี มีขนุนด้วย วันนี้ป้าพามาเที่ยว ปูนปลาเต็มเลย เออปลาอะไรอ่ะ
ข้าวเปลือก คือ
ก้าวเห็นปลาเปล่าก้าว ซื้อขนมปังป่ะเอาสิ ปันซื้อขนมปัง ปันมีตังค์มา แล้วแบ่งน้องด้วยไป มาเร็วมาให้อาหารปลากันเร็ว เร็วพี่ปัน ปันแกะเลยเร็ว อู้ระวังปูระวังนะ ได้ไหม ปันแกะให้น้องหน่อยสิ โอ้โห มันยุบยับอ่ะ
คนสั่ง
แข็งนะ
นี่เลย
ปูนปลากัดมือ
ว้าว
<laughs> นี่อย่างนี้เลย
แม่เททีเดียวมาเดี๋ยวเอาไอ้นั่นตัวอะไรเนี่ย เอามานี่
ปูนอย่าไปริมลูก
ปลามัน ดีด
น้องก้าวโยนค่ะน้องก้าวแล้ว มันเป็นผู้มันลอยมันเป็นแพ ตรงนี้คือแพนะคะ ปุ๊บปั๊บอ่ะ เสียวเราลงดีกว่าป่ะ ครับ
อันนี้คือร้านบ้านเพื่อน ผมปลาหกครับ
อันนี้ เพื่อนป้านะครับ ร้านตรงนี้นะตลาดน้ำลำพญานะคะ อยู่ร้านนี้เองค่ะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะมีเสื้อผ้าพื้นเมืองค่ะ คุณกินไอติมอะไรอ่ะ ไลบรารีเหรอ น่ากินจังมันมากินอะไรอ่ะ
รวมมิตร
นมมิตรเหรอ นี่เราอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญากันนะคะเนี่ย มา